Surprise, motherfucker.
อ๋อโอเคคนหวัดดีเพื่อนไปแล้ว
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับ ในเกมที่จะเราจะมาลองเล่นกันก็จะเป็น Free Fire นะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกนะเพราะผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปโอ้ยได้ของฟรีแล้วของฟรีก่อน คือผมก็เคยดูดูคนอื่นเล่นมาบ้างนะ เราจะไม่ดูอะไรให้เสียเวลานะครับเพราะว่าเราไม่รู้จักอะไรเลยเริ่มเกมเลยดีกว่า จะช้ามาก โอเคไปตรงบ้านตรงนี้แล้วกัน ต้องกางร่มเลยไหมโอเคมันกางให้แล้ว นี่เป็นโกดังเราจะไม่ไปโกดังเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้โอเคค่อยๆลง ตอนแรกก็ต้องเก็บปืนกันก่อน ฟาร์ม กระโดด โอ้ อ๋อเก็บของอัตโนมัติเหรอ อะไรอ่ะมันทำไมมีตัวผมขึ้นอยู่ข้างหน้าด้วยมันคืออะไรอ่ะ อ๋อเหรอมีตั้งตัวหลอกด้วยเหรอ โอเคเก็บปืนอัตโนมัตินะเราใส่แม็กยัง
ถ้าผมกด R เพื่อสลับปืนไม่ได้นะเดี๋ยวกัน อ๋อเป็นตัวเลขนะ ไป ไปแล้วมีเกาะใช่ไหมเกาะกับหมวก
เราจะเข้าเลสโซนทำไมก็ไม่ทราบนะเรามาฟาร์มของเออ เลสโซนอยู่ข้างหน้า อันนี้คืออะไรเอ่ย อืมมันเก็บให้เลยอ่ะ ตรงนั้นตรงนั้นมีแม็กกระสุนอยู่ โดด อืมมีคนฟาร์มไปแล้วหรือเปล่า อืมแม็กหาย จะเล่นเสียงอะไรก็ไม่รู้คนหรือเปล่า เฮ้ย เสียวเหมือนกันนะเนี่ย พระอบ โอ้ย มาผมแก้ได้แล้ว เดี๋ยวเจอกัน การล้างแค้นมันต้องมีอยู่จริงเอานี่วะ ไม่ถึงแน่เลย ถึงไหม ถึงแล้วน่าจะ ถึงไหมถึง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  เดี๋ยวต้องมองรอบๆมีคนลงกับเราไหม ยังไม่เห็นนะ เราค่อยๆกางร่มลงไป ช้าๆอืม คนไปลงกันตรงนู้นหมดนะครับ กระโดด กระโดดถอยหลังอีกชีวิต เข้าไป มันเข้ายังไง ต้องเข้าประตูอะไร เดี๋ยวหาปืนเงินก่อน อ่ะเจอแล้ว ลองเทสการยิงก่อนนะเดี๋ยวก่อน เนี่ยผมลากไม่ได้อ่ะ ลากแล้วมันจะช้าๆหน่อย เอ้ยทำไมอันนี้ลากได้วะ อ่ะงานเข้าแล้วกระสุนหมด <laughs> ไปวิ่งกันก่อน นี่ต้องมีการทดลอง คือเปลี่ยนเส้นทางมันก็เลิกวิ่งให้เลยเหรอ โอ้ย เล่นยากจัง เก็บ Hello boy เก็บ โอเคเรามีดาบซามูไรแล้ว เอ่อ จะเอาของเอาต้องกดอะไรนะ กระเป๋าใช่ไหม แล้วกระเป๋านี่ต้องกดอะไร กดนี้ แล้วก็ลากออก อ่าฮะ แล้วก็ลากอันนี้เข้า แค่เก็บปืนยังลำบากขนาดนี้ชีวิต ผมไปเล่นในโทรศัพท์ต่อดีกว่า <laughs> โอ้ ยากอยู่นะ อ่า ตรงนี้มีไม่ได้ซูม ไปที่บ้านหลังนู้นกันต่อ พามันกัน ไป คือต้องกดแต่เมาส์ไปข้างในห้ามกดซ้ายกดขวาเหรอ ถ้ากดซ้ายกดขวามันจะหยุดอย่างนี้ กระเป๋าเต็มเหรอเก็บแม็กไม่ได้นะ โอเคเราจะเริ่มตามล่าหาคนกันดีกว่า เรารถไปขี่รถหาคน ก็ไม่จำเป็นสำหรับคนที่ยิงแม่นนะครับจำไว้นะครับ <laughs> ขอเหอะขอให้ได้โม้กันเถอะ โอเค F คือขี่รถนะ ออกมายิงผมหน่อยแล้ว อยู่ไหนกันหมด Hello boy What's up เอ้ยเอ้ยเอ้ย เมื่อกี้เราโดนยิงหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่รถรถกระแทกรถกระแทก
Surprise, motherfucker.
อ๋อโอเคคนหวัดดีเพื่อนไปแล้ว
Run.
เพื่อนจะยิงเราเราสาวไปยิงนาย นายมันนอนอะไรตรงนี้ โคตรจะชีวิตเลย เดี๋ยว แค่นี้ต้องเป็นการชำระเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันแล้วคิวก่อน <laughs> ก็ว่าอะไรมันอยู่ที่พื้นวะอีเวน เอา
แค่นี้ต้องเป็นการชำระเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะเออขอบใจบายรักนะ